ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับ มาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันครับ ประจำวันที่ 24 ธันวาคมที่ต้องบอกเลยว่าตีแตก 3 แนวรบเป็นที่เรียบร้อย ทัพไทยเราทำได้ครับฝ่ายึดคลองแผงหนองยาแก้วทันทีกับกองทัพภาคที่ 1 ซึ่งขณะนี้เขมรก็มีการสาดฝน BM ลงมาอย่างหนักตลอดแนวรบกันเลยทีเดียว พร้อมกับอัปเดตของกองทัพภาคที่ 2 ครับ จุดเดือดจุดระอุยังมีทั้งห้วยตามาเรียและก็เนิน350ที่เขมรพยายามเพิ่มเติมกำลัง เพื่อจะตีชิงคืนเอาไว้ให้ได้ อย่างที่ผมรายงานไปเมื่อคืนนี้ครับเขมรก็มีการเติมกำลังอย่างหนัก และระดมยิงเราอย่างหนัก ตลอดแนวรบเขาพระวิหารเลย แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้น เรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากอัปเดตเรื่องราวข่าวดีกันก่อนเลยครับกับกองทัพภาคที่ 1 ที่สามารถตีฝ่ายึด 2 แนวรบหลักสำคัญได้สำเร็จครับกับพื้นที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาและก็พื้นที่บ้านหนองยาแก้ว หลังจากตลอดทั้ง 2 สัปดาห์เขมรก็ยังมีการต้านทานอย่างหนัก แล้วเราเองก็จัดหนักจัดเต็มจนถึงขั้นตีฝ่าได้สำเร็จกับรอบนี้ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นข่าวที่ดีมากๆของช่วงเช้าวัน ซึ่งก็เป็นทางกองทัพภาคที่ 1 ครับได้ออกมารายงานสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่ 3 แนวรบจังหวัดสระแก้วนะครับเราก็สามารถยึดคุมได้ 2 แนวรบเป็นที่เรียบร้อย โดยก็อย่างที่ทราบกันนะครับบริเวณพื้นที่กองทัพภาคที่1เนี่ยลักษณะส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบโล่งแล้วก็ไม่มีฐานที่มั่นหรือว่าที่กำบังที่มีความแข็งแรงเลยนะครับแล้วมันง่ายต่อการเป็นพื้นที่โจมตี อีกทั้งฝ่ายกัมพูชาครับยังใช้พื้นที่ของพลเรือนเป็นที่ตั้งทางทหารในการโจมตีมายังฝ่ายเรา จังหวะตอบโต้ฝ่ายเราเนี่ยมันก็ต้องใช้ความรอบคอบเป็นพิเศษไล่เรียงมาตั้งแต่พื้นที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาครับมีรายงานออกมาก็คือฝ่ายเราสามารถยึดและควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงสถาปนาที่มั่นเอาไว้อยู่ และก็มีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนครับเพื่อควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้ ซึ่งฝ่ายกัมพูชาครับยังมีการต้านทานด้วยการยิงจากอาวุธยิงสนับสนุน โดยเฉพาะ BM21 มาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน คือสาด BM มาแบบอย่างหนักหลังจากที่เราเนี่ยตีฝ่าเข้าไปนะครับเขมรก็มีการถอยร่น เราก็สามารถควบคุมพื้นที่จุดนั้นเอาไว้ได้ ส่วนอีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งครับเป็นพื้นที่บ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงนะครับก็มีรายงานออกมาเช่นเดียวกัน ว่าฝ่ายไทยเรานั้นสามารถยึดและก็ควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้ พร้อมกับดำเนินการสถาปนาที่มั่นนะครับบวกกับใช้อาวุธยิงสนับสนุน เพื่อควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้ ซึ่งฝ่ายกัมพูชาครับยังมีการต้านทานด้วยการยิงปืนใหญ่และก็ BM21 มาอย่างต่อเนื่องอีกหนึ่งพื้นที่ ส่วนอีกจุดหนึ่งบ้านหนองจานครับถึงแม้ว่าเราจะยังยึดไม่ได้นั้น ก็กำลังตีฝ่าเช่นเดียวกันสถานการณ์ตอนนี้นะครับเนื่องจากฝ่ายกัมพูชาเนี่ยได้เสริมความแข็งแรงของที่มั่น และก็โจมตีฝ่ายเราด้วยอาวุธปืนใหญ่เครื่องยิงลูกระเบิดครับและBM มาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งฝ่ายไทยเราเนี่ยก็ได้ปฏิบัติการด้วยความรอบคอบ และใช้อาวุธยิงตอบโต้เพื่อช่วงชิงพื้นที่เช่นเดียวกัน ตอนนี้ยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาด แต่ว่าส่วนใหญ่บ้านคลองแผงกับบ้านหนองจานครับค่อนข้างที่จะเบ็ดเสร็จนะ ก็อยู่ที่ว่าเราจะรักษาและสถาปนาที่มั่นเอาไว้ได้หรือเปล่า เพราะอย่าลืมว่าพื้นที่จุดนี้นะครับเป็นพื้นที่ราบและก็โล่งมีลักษณะแบบพอยึดได้เนี่ยเขมรก็ยิงมา ซึ่งเราเองบางครั้งครับสถาปนาที่มั่นไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องถอยสลับกันไปมาเหมือนกันสถานการณ์ตอนนี้เขมรก็ยิง BM มาอย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้นเราก็ต้องให้กำลังใจพี่น้องทหารแนวหน้ากับกองทัพภาคที่ 1 กันด้วย ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับกองทัพภาคที่ 1 ก็เป็นปฏิบัติการทางทหารต่อกัมพูชาครับในพื้นที่ฝั่งปอยเปตซึ่งยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเหมือนกันโดยไทยเราก็มีเป้าหมายชัดเจนเลยก็คือการโจมตีที่ตั้งทางทหารคลังเก็บอาวุธกระสุนและก็ที่ตั้งพลซุ่มยิงที่ตั้งอาวุธวิถีโค้งครับตลอดจนระบบสื่อสารต่างๆเนี่ยที่มุ่งเป้าโจมตีมายังฝ่ายไทยเราต้องทำลายเขมรครับให้สิ้นสภาพภัยคุกคามและสิ่งที่เราทำเนี่ยก็เป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศอันนี้ก็เป็นการรายงานออกมาอย่างเป็นทางการของกองทัพภาคที่ 1 เองก็ถือว่ายึดได้ตั้งแต่น่าจะช่วงเช้ามืดนะครับก็มีรายงานออกมาแล้วหลังจากนี้คงจะอยู่ในช่วงสถาปนาที่มั่นแล้วก็รักษาพื้นที่เป็นระยะเป็นแนวให้ได้แต่ว่าอีกจุดหนึ่งนะครับรายงานเพิ่มเติมจากฝั่งปอยเปตเนี่ยซึ่งณขณะนี้ครับมีการกักบริเวณคนไทยอยู่ภายในพื้นที่นะโดยทางฝ่ายกัมพูชาครับก็มีการอพยพประชาชนของตัวเองเนี่ยออกจากพื้นที่อย่างต่อเนื่องแต่ว่าคนไทยครับที่พยายามเดินทางไปสนามบินเพื่อที่จะกลับมาประเทศไทยของเรานั้นก็ถูกสกัดกั้นเป็นว่าเล่นจากฝั่งของเขมรครับตั้งด่านตรวจตามจุดต่างๆบ้างอย่างเข้มงวดและมีการเรียกรับผลประโยชน์ตลอดเส้นทางเลยไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับเครือข่ายขนาดใหญ่หรือว่ารายย่อยเนี่ยต่างก็ถูกเรียกเก็บเงินเป็นจำนวนสูงมากๆซึ่งก็มีหลายรายเหมือนกันนะครับตกอยู่ในสภาวะที่เดือดร้อนแล้วก็ขาดแคลนปัจจัยในการดำรงชีพเขมรก็เริ่มที่จะเล่นไม่ซื่อแล้วนะครับเล่นมีการกักบริเวณคนไทยเราไม่ให้แบบผ่านแดนไปง่ายๆเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่น่าทำจริงๆบริเวณปอยเปตตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าดุเดือดตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเราก็มีการยิงกระสุนส่องสว่าง2วันติดต่อกันมีเป้าหมายโจมตีที่มั่นทางทหารของเขมรนะครับที่ไปหลบอยู่หลังประชาชนหลังโล่มนุษย์นะอย่างที่ผมเคยรายงานมาครับเขมรก็จะยิงผ่านตึกสแกมเมอร์ต่างๆบ้างที่เป็นตึกแถวห้องเช่าแบบธรรมดาธรรมดาวางกำลังพลซุ่มยิงเนี่ยเอาไว้ตรงนั้นพอเราตรวจพบได้เนี่ยเราก็ทำลายฐานที่มั่นทันทีกับที่ตั้งทางทหารของเขมรเองนี่ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่ของกองทัพภาคที่1ครับวันนี้ก็เป็นวันที่17ติดต่อกันแล้วกับการปะทะกับเขมรเองก็คงต้องให้กำลังใจทหารไทยเราทุกนายด้วยนะครับสมรภูมินี้เนี่ยมันไม่ง่ายเลยครับเนื่องจากเป็นที่ราบโล่งบวกกับบ้านหนองจานเนี่ยยังคงระอุดูเดือดเพราะว่าเราเนี่ยยังเข้าตีฝ่าไม่ได้เขมรก็มีการเสริมความแข็งแรงของที่มั่นเนี่ยจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันก็เอาใจช่วยด้วยกันนะครับเอาละมาตามต่อกันอีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งกันบ้างครับมาพูดถึงกองทัพภาคที่2กันสถานการณ์ล่าสุดปัจจุบันตอนนี้นะครับก็มี2จุดที่ปะทะเดือดกันอยู่จุดแรกเลยครับเป็นห้วยตามาเรียประตูสู่ภูมะเขือครับอีกจุดหนึ่งก็เป็นแนวรบเขาพระวิหารนะครับที่เขมรยังไม่ยอมก็น่าจะเทหมดหน้าตักเหมือนกันประกอบกับยังมีคลิปและก็ภาพออกมาครับที่ฝั่งไทยเราสามารถยึดเนินสามารถสูญเอาไว้ได้และก็เผาให้ราบเรียบกับฐานที่มั่นของเขมรครับไม่ว่าจะเป็นเพิงพักต่างๆซึ่งเราก็สามารถยึดรถได้หลายคันไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์เอ่ยไม่ว่าจะเป็นรถไถเอ่ยแต่ณขณะนี้นะครับอำเภอพนมดงรักเนี่ยก็ยังเปิดฉากอย่างดุเดือดอยู่เขมรมีการเติมกำลังครับและก็อยากจะชิงพื้นที่ตามเมืองโทมกับตาควายคืนสังเกตเลยว่าในช่วง 4-5 วันที่ผ่านมาเนี่ยเขมรเริ่มจัดหนักกับตาเมืองโทมมากขึ้นซึ่งเป็นจุดที่น่าจะมีความขัดแย้งกันจุดแรกๆเลยแล้วฐานที่มั่นของเขมรเนี่ยก็ไม่ไกลจากตาเมืองโทมเท่าไหร่นะครับก็ ยังพยายามที่จะรุกขึ้นมาในตัวปราสาทด้วย แต่ว่าไทยเราก็ยังต่อต้านอย่างหนักกับจุดนั้น บวกกับยังมีอัปเดตออกมาเกี่ยวกับปราสาทคณานะครับ ก็มีภาพออกมาแล้วหลังจากที่ได้เห็นกันเนี่ยตั้งแต่วันที่เราสามารถยึดได้แบบเบ็ดเสร็จ 100% ครับ แล้วรอบนี้เราสถาปนาที่มั่นเรียบร้อย ก็มีภาพออกมาจนได้ครับ เป็นภาพบันไดไม้ของเขมรที่ปราสาทคณาล่าสุดเนี่ย ซึ่งตอนนี้ทหารไทยเราก็ได้เข้ายึดตัวปราสาทได้เรียบร้อย พร้อมกับมีการวางลวดหนามปิดทางขึ้นบันได 1,184 ขั้นของเขมรเองนะครับ โดยภาพนี้ก็ถูกแชร์ต่อในโซเชียลของเขมรเอง ซึ่งเราก็ทำลายบันไดเพียงแค่บางจุด แต่ว่าไม่ทำลายทั้งหมดนะครับ เพราะมันเยอะเหลือเกิน แต่ผมก็เชื่อว่ากองทัพไทยเราเนี่ยเตรียมรับมือกับเขมรไว้ได้อยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่เรายึดได้เขมรก็ยังไม่ยอมนะ ยังมีการสาดฝน BM มา ยังมีการสาดปืนใหญ่มาทักทายอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน รอบนี้เนี่ยเจอจัดหนักจัดเต็มไปครับ ยึดปราสาทคณาได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลย ในพื้นที่ของกองทัพภาคที่ 2 เนี่ยหลายจุดเราก็เริ่มสถาปนาที่มั่นแล้วนะครับ เนื่องจากเขมรก็จะบุกชิงตีคืน ทั้งตาควาย ตาเมือนโทม ห้วยตามาเรีย ประตูสู่ภูมะเขือ แต่ในแนวรบภูมะเขือเนี่ยมันเป็นยุทธศาสตร์ที่เขมรอยากจะได้ไปทำไมนะครับ คือมันเป็นเรื่องยากมากนะ